สวัสดีครับผมพบพ่อกันนี่แหละครับกับช่องเชนจังครับมื้อนี้มาลุยปลายาง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อจากแล้วไปใช้แล้ว
มาสืบคดี
สู้สืบคดี
เตรียมคดีก่อนพี่บอก
โอ้การแต่งตัวนักสืบคดีคือคักเลยวะ
เอา
ลืมกันอยู่วะ
อืม
เอาผู้ร้ายเขาเขาสิหนีตั้งแต่อยู่อ้อมเฮือนเจ้าของเขาก็จับเลยตัวเนาะ
อ่า อันนี้ อันนี้หมูอันนี้หมู
อ่า
อันหมูจังตอกโอ้ออกตัวแล้วครับมื้อนี้ครับหมูย่างตอกครับ
ขนาดประเทศนอกเขาหลีอยู่ใต้หินเขายังขุดขุดขึ้นมายิงทิมเฉย
เออ ผู้กองสาธิตโอ้
ปกปิดปกปิดมาโดนอะไรเนี่ย
ผู้กองสาธิตก็ออกตัวแล้วครับมื้อนี้ครับ
อันนี้มูเลยยังงูกว่างูเขียวงูด่างอย่างแนวนี้
จ้าจ้า
จ้า
คิดให้มันไกลๆเลยตี
เออ
จะไปหาแต่อยู่ข้างเสาเฮือนเจ้าของ
สิขากันทีมแล้ว สิขากันทีมแล้วเดียว <laughs> ว่างว่างแผนไปจับผู้ร้ายสิขากันทีมเดียวนี้
บ่ลงด้วยผู้หนึงสิแล่นผู้หนึงสิย่าง
มาลงร้อยแล้วบาดนี้เอ้าหมูสาไอหมูย่างตอกกับหมวดสาธิต <laughs> โอ้มีแต่ปลายางครับมื้อนี้ครับคุณนะมาในหลงในป่าในเขียบเขียดเขียดไอ
เดี๋ยว
ตะเข็บชายแดน
เก็บใส่เดียว
เดี๋ยวไปนี่
ช่องมิก
ไปนี่เขาเขาสิไปพ่อคนหนึ่งเดี๋ยวเขาไปสอบสอบปากคำ
อ่า เออสอบปากคำบอม
อ่าสอบสอบปากคำไอ้บักสาคดิน
อืม เออ
อ่า
อ่า
เพราะว่า
เออ
สาคดินเคยไปอยู่ในเขตมันนาแกนั่นจักปีเป็นเป็นปีอยู่นั่นวะ
โอ้หมู
รวมทั้งเมียเรานำควบนั่น
หมู หมูย่างตอกวางแผนนะครับ
เจอแท้
วางแผนเออ
ตอนนี้ลูกก็ดีเริ่มชัดเจนกันแล้ว
ดูคดีเริ่มชัดเจนแล้ว
เขาก็เลยว่างแผน
หรือ
วางแผนแล้ว
บ่แน่เด้
วางแผนในรถ
บ่แน่อาจจะซักอาจจะถ้าผู้ใดมาอั่นเสี่ยงไว้ในป่ายางก็ได้
นี่
เป็นยังว่ากรีดยางซอยวะ
เออกิกินเขาวส่งเขาวส่งน้ำแต่ว่า
อืม
บ่ได้จ่ายค่าแรง
อืมมี
จำลองจำลองความคืออยู่ในป่าบ่
อัน
อ่ะ
อันผู้กองสาธิตครับ มีความคิดเห็นมาจากไหนครับ
มันมันดีบ่ได้ไปซื้อ
สิเมาก่อนวะ
มาดีเมาก่อน
อย่าเมาได้อย่าเมาได้
เมาจังไดเดี๋ยวนี้
ไม่คันเมานี่เลื่อนยศก็ได้
ตอนนี้กำลัง
อันกำลังกำลังสิฮอดอัน
คุยวางแผน อันนำหาผู้ร้ายอยู่ว่าซั่น
กำลังสิฮอดอันว่า
ค่าหัวลูกพี่ว่ามีค่าหัวสองหมื่นผู้ใด
อ่า
สองมือหนึ่งนะ
สองหมื่นมึงเอาไปสองพันอ่าค่ามานำ
เออ แบ่งแบ่งค่าหัวกันแล้วอันนี้
อ่าค่ามานำอ่าเดี๋ยวนั้นกูสิแจกจ่ายน้องนุ่งทีมงานนะ
โอ้โห
เอ้ยว่า
ในรถเนี่ย
แบ่งค่าหัวกัน
เห็นคนหลายอยู่
อ่า
ก็นั่งหมาจักตัวไรมือเพิ่นสิมาแบ่งค่าหัวกันน่ะจังนี้
หัวกูไป
ไม่ มันจะยากหยังอ่าคนไล่นั่นนี่นั่งอยู่ข้างหน้านี่ดิอ่า
รู้สึกว่าหมูย่างต้องนี่สิมันใจแห้ง
หมูยะหมูย่างตอกนี่สิมันใจแห้งนะหมู
คือหมูเฮานี่
โอ้นะครับปลาปลายางมันนี้มาเขียด
อืมกันใจ
เขียดไส้แดนแถวอันทั้งสองมิก มาดุนกันว่าสิมาหยังหรือมาแนวใดถ้าติดตามกัน หมวดอันผู้กองสาธิตกำลังออกล่าว่าซั่น
วองแล้ววะ
นั่งก็บ่ นั่งก็บ่ตรงเบาะเลย
เอาไง
แน่ใจอยู่เดียวนะ
อ๋อไปรวบรวมกำลัง
อืม
มัน
พ่นตัวเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเพื่อนกำลังพ่นกันนั่นเหรอ
เพราะว่า อย่างแรกอย่างแรกก็คือว่าเราต้องเฮ็ดกิจกรรมของเราแล้วก่อน
โอ้
หลังจากนั้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน่วยซิ่วมาพร้อมมาดิ
แม่น
ปาดหน่วยซิ่วมาจากนอกมันเด้อนี่ <laughs> หน่วยซิ่วออกเดินป่ามันมาดิโอ้ออกเดินป่ามีหน่วยซิ่วเดินป่าแล้วผู้สำนานทางในการเดินป่าก็มีบาดนี้
อย่าไปหาลัก
ไปหาต่อแล้วเอา
เออ
กล้วยหมูเขาเด้อ
มาเมื่อวาน
ป่า
เพิ่นเพิ่นมาแล้วได้เทื่อหนึงเนี่ยเพิ่นมาแล้วเทื่อหนึง
ฮะ มาแล้วเจ้าหนึ่งกัน
มาแล้ว
เทเทบ้านเอากระต้มไปกินเพิ่นว่าโอ้ขนมไทยนี่อร่อยนะแต่ผักห่อที่มันเหนียวเกินไปอะเนอะ
วะ
ผักห่อมันเหนียว กินกระต้มเบิดแบบบ่ปอกนะ
ฮะถาเนาะดุนต่อไปเนาะย่างตอกเนาะหมูหมูย่างตอกใหญ่หมูย่างตอกออกล่าว่าซั่น
แมน
<laughs> สีน้ำข้างหัวสองหมื่นมันหน่อย
แมน
หมูย่างตอก <laughs> แผนนี้คือ
จังไดรับรองว่า เงินจากลูกพี่
<laughs>
อืมจอนนี่เซ็ตผมแท้
โอ้โห
เออ
อ่ามั่นใจเลยวะ
อะเล่น เล่นเล่นกันเลยมื้อนี้บ่ทันเห็นโตคนหลายหรอกก็สิเรียนยศเป็นผู้กองเลยบัดนี้ ก็สิเรียนยศเป็นผู้กอง
ไป อ่าอยู่ซื้อกับมาบอกกันจนไหนเนาะเจ้าเนาะ
ด้วย
ลัดฟ้ามาบอกกัน
ลัดปลามาบอกกัน โลกกลมมีดีว่ะ
โลกโลกนี้มันสดใส
เออ นี่กับน้องน้องอะไรน้องแพรรี่ หลายคนอาจจะบางคนอาจจะจำได้
แต่หลายคนอาจจะจำบ่ได้
หลายคนอาจจะจำบ่ได้
เขาก็โง่อยู่แล้วว่าคนปลาปลาเล่า
น้องแพรรี่ว่าซั่น
มันบ่เรา
เอาเพื่อนมาบอกกัน
โอ
มารู้อยู่เลย
้
โอ้ย
มาอยู่ดอนในอยู่ดอนในป่ายังมาพอกันอยู่
คนมันปลาเราด้วยนี่
เออ คนมันปลาเรามีแต่คนงามๆได้สาธิต
กูยังเป็นลูกเคยมันปลาเราเลย
โอ้ โอ้น้องเขาว่าน้องเขาสวดได้สวดได้นั่น โอ้ยคือว่าน่ะวาสนามันได้มาพอกันก็ได้มาพอกันคือเก่าน่ะ หาถ่ายรูปน้ำผู้สาว นี่ อยู่ไสกูมือนี่
ฮะ
ทุกมืออยู่ไส
ไปไปมามาเมือง
ไปไปมาเมืองอยู่บนนี่บ่อ๋ออยู่บนเฮ้พระเอก MV ซะดิ
ไปฟังไปไม่เห็นเห็นยังเหรอ
เพลงยังวะเพลงยังวะ
คิดสุปกรณ์
หายใจอยู่ก็คือตาย
แม่นบ่
หายใจอยู่ก็คือตาย
เออ
แล้วก็ต่างคำตรงเนี่ยคำตรงเป็นต้องโกงหรอกมันไม่เอกหรอก
วาสนาอยู่ไกลปานใดก็มาพ้อกันเนาะ
เขาก็โง่เลยมาอยู่บัดปลาเล่า
เออจังว่าดิ
คนปลาคนดอนเลยดิช้างเผือกช้างเผือกในป่า
เออโอ้ยบ้านบ้านป่าเรานี่คนงามก็หลายซะเดะนี่โอ้
ธรรมดาที่ฉันไปหาพ่อบ่
เออ
เราต้องพ่อมันยังไม่อยู่บัดปลาเล่าเห็นไหม
ฮะโอ้นี่บ่นี่บ่โอ้
ต้องพ่อมันยังไม่เคยบัดปลาเล่า
เอามาอยู่น้ำจักคนเนี่ยนี่สาธิตนี่
โอ้ ยว่าว่าขี้กันได้หน้าอยู่แม่อีกอะ
ฮะไอ้อิหยังเกาะน้องอิหยังเกาะ
น้องเอิญน้องเอิญ
น้องเอิญบ่
เรามาอยู่บ่น้องเอิญ
น้องเอิญบ่น้องเอิญบ่น้องเอิญเจ้าไว้สาธิต
<laughs>
บ่ได้เบียกรายงานอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยจะมาเอากูเข้าคอกเลย
โอ้ ยวันที่ลูกวันที่ลูกยอดเจ้าเลย
เอาโจมาคืนนี้ดิ
นิมนต์ครับหลวงพ่อ
เมาอีกแล้วไป เมื่อคอยจะอยู่นี่หรอก
ทำไมทำไมถึงอยู่ดีเป็นยังคืออยู่
หมดจากกัน มีแนวกันนะ
อืมสุดยอด
ฮะขึ้นไปเฮา
บ่ต้องล็อกครับ
โอ้นี่ก็เมาบ่มาเว้ย
ล็อกแล้ว
บ่ได้งานเด้อมื้อนี้งานเฮาเป็นจังไดงานเฮามื้อนี้วะ
อะโอเค
งานเฮาเป็นจังไดมื้อนี้
โอ้ยงานก็
เอ้อ
เอางานมองอะไรวะ
อะฮะ
ไอ้กูกินน้ำนี่ฮะ
งานเฮา
โอ้ยเอ้ยมานางยังมาแย่กันห่วย
อะ ถือน้ำถือน้ำก่อน
ที่ตายบ่อยู่นี่
เพียไฟลงหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยากบ่ต้องเมื่อสั่น
อ่า งานเสือบเมาเป็นยังไง เมา
โอ้ย
โอเค bye bye
สวัสดีครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
งานงานสืบเมาเมาทุกคนพอกันไหมครับ
โอ้ยอะอะอะ
บอกกันมา EP นะครับ
เออ
โอ
EP นี้เมาร้าย้เหรอ
อีพีนี่เมาแห้ง
อ่าอ่าเดี๋ยวถามเนี่ย
บ่คือตอนมาเนาะตอนมานี่วางแผนอย่างดีแม่นบ่
แม่นวางแผนนะ
วางแผนนะ
มาหาความสืบหนา
ตอนกลับตัวไปตัวมัน
โอ้ย
โอ้
โอ้ยวางแผนนะอีดีบาดเมื่อนี่แม่โอ้โอ้ยผู้กองสาธิตไงครับผู้กองสาธิต
วางยัด
เมาทุกคนเลย
ยิ้มเปื่อยเปื่อยเรื่อยวะเนี่ย
โอ้ย แต่ว่าก็
ยังดอกไหนได้
แต่ว่าก็เฮาก็ได้เฮาก็สิว่าจังไงดี
มาได้
ถือว่า
ได้รักการเพิ่มอยู่
บ่ได้ถือถือว่าหาเบาะแสเพิ่มไปเรื่อยๆได้สืบได้สืบอยู่สืบเนาะคันพ่อก็ว่าพ่อเนาะ
แต่ว่าเข้ามานี่เขาได้ซื้อผู้คนเลย เออ
อะมื้อนี้แผนล้มเหลว
ย้อนบักสองสาว
ยันบักช่องสาวเรียบร้อย เมานี่ก็เมาแล้วผู้กองเขาก็เมาแล้วนี่แผนล้มเหลวเลย
โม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  โมตอกกับผู้กอง
ไอ้สาธิตก็เรียบร้อย
เดี๋ยวเตะช็อตเอาไว้
มาพอผู้สาวแล้วเรียบร้อยเลยสาธิตนี่
ไอ้ไอ้มือฮอดมาหาก่อนอยากคนนะ
ไปไปพาพาไปแวะเฮือนผู้สาวนี่สาธิตโอ
ว้ายที่มั้นแก้วหน้ามัน
โอ้
โอ้
ยกินเปียกเบิดเลยว่านนี่
โอ้ย ไม่อยู่กันที่ไหนมา
โอ้โหพอแล้วไปแล้วครับโอ้ลมเหลวแล้วลมเหลวแห้งมื้อนี้
เลี้ยวเลยเลี้ยวจนเปียกเลย
มันแก้วหนาว
ปวด
โอ้ถือกระเป๋าข่อยตัวละ
โอ้ตึกถือกระเป๋าไปแล้ว
บ่แม่นเต็มเสื้อข่อยเลยอยู่บ่เรียนเสียกันยาวอยู่บ่นี่
บ่เจอกันยางอยู่กลางอยู่
บ่
อยากเบิดแล้วนี่ที่หมดแก้วน้ำไปแล้วผู้กอง ผู้กองครับ ผู้กอง <laughs> เป็นไงครับ แผนแผนการนำจับกลุ่มซอยลูกพี่เป็นยังไงครับ
ก็เพราะก็เพราะว่าผมเมา
อ๋อ
แล้วก็
มื้อนี้ทีม
ลูกน้องเออ
ทีมงานจะมามื้อนี้
ว่าทีมงาน
เขาออกลาดตระเวนได้นี่
ว่าบอกแต่ละไม่รู้
เออเขาออกลาดตระเวนได้มื้อนี้
แต่ว่า เอาพวก
เออ
โอ้
โอ้โห
พอดินมั่นกันแล้วนะดินมั่นกันแล้ว ออกความแล้ว
โอ้ย ออกอาดตะเวนเรียบร้อยเลยบ่ได้หยังเลยมื้อนี้ว่าหยังเกิดขึ้นเลยครับมื้อนี้ครับซ้ำมารอซื่อ
มันคืออะไร
เอามือใหม่เนาะมือไปมือใหม่เนาะซั่นเนาะ
มันเมาใช่ไหม
มือใหม่สิพาไปทางหน้าเจ้าแม่นบ่หารอโคกแม่นบ่
แต่แต่ เออ ไปทางนั้นกันนี่ก็บ่ว่า
เอ อ มื้อนี้มาทั้งสองเมกครับมิดอีหลีบานนี้ <laughs> สองเมก
แต่ที่เมาถึง
เจอสองสาวโอ้ยเบิ่งไอ้สาธิตเรียบร้อย
เออ เรียบร้อย
หมกหมกจุบพวบ
ไปกูก็ตายไป.